วันนี้ผมอยู่กับเจ้าของแปลงนาแปลงนี้ ยาวสุดลูกลูกตาไปเลยนะครับกับ พี่สุชินฮิรันพฤกษานะครับนะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังว่าเขาทำอย่างไรแล้วทำให้ต้นข้าวเขาเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ครับอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับพี่สุชินครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้เรายืนกันท่ามกลาง พระจันทร์ที่ส่องสว่าง
ครับ
พระจันทร์ทำไมร้อนขนาดนี้
พระจันทร์สว่างจ้าวันนี้ครับ
พระจันทร์สว่างจ้าเลย ข้าวตรงนี้มันกี่วันยังไงครับปลูกไปนานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ประมาณ40วันต้นๆนะครับ 40 วัน
40 กว่าวันแล้วเป็นพันธุ์อะไรครับพี่สุชินครับ
ครับผม ก็ขอซ้ำหนึ่ง
กข31 โอ้โห
ครับ
ดูจากภาพอย่างนี้แล้วแสดงว่าใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับไปรับแล้ว
ใส่ปุ๋ยไปแล้วใส่อะไรไปครับ
ครับผม ใส่ ปุ๋ยป่ามังกรนะฮะตาป่ามังกรครับผมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ตาปลามังกรโอ้ใส่ปุ๋ยตราปลามังกรเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับผม
แล้ว40วันเศษ ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่ง จากการเติบโตการแตกกอใบที่มันตั้งเขียวชูชันแบบนี้พอใจไหมครับ
พอใจครับพอใจมากเลยครับพอใจมาก
ที่มาของความพอใจตรงนี้ฝากพี่สุชินนิดนึงเด็ เล่าให้เราฟังเล่าให้พี่น้องเกษตรกรเราฟังนิดนึงว่าพี่ชินทำยังไงครับเริ่มต้น บางคนส่วนใหญ่เขาจะทำไมฮะเผาตอซังนะไม่พักดินไม่สนใจหว่านเลยถึงเวลาก็เอาปุ๋ยสาด
ครับ
รอให้มันโตแล้วเก็บเกี่ยว
ครับผม
พี่ชินทำยังไงครับ
อันนี้ผมเริ่มต้นก็ คือเราจะหมักตอซังก่อน
หมักตอซัง
ครับโดย
ไม่เผา
เผาครับแต่ว่าคือ
มีบางส่วน
มีบางส่วนที่เราเผาไปบ้าง
แต่หลักๆจะหมักเอา
เอามาหมักเอาครับหมักเอาครับผม
ครับคือมันอาจจะมากเกินไปเก็บไม่ไหวเลยต้อง
อ่า
ด้วยการเผาบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่ที่เหลือคือเราหมั
คือเราหมักเอา
กเพื่อให้มันได้ปุ๋ยเพิ่มขึ้น
ครับ
โอ้โหแล้วกี่วันครับที่หมักไว้
ประมาณ10กว่าวันนะ10 กว่าวัน
10กว่าวันก็ถือว่าถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ10 กว่าวันเอง
ครับผม ไม่เยอะฮะไม่เยอะครับ
นะครับ10กว่าวันแล้วหลังจากนั้นทำยังไงครับ
หลังจากนั้นเราก็ เตรียมตีดินนะ
ตีดินแหละ
ตีดินเลยครับเริ่มตีดิน
ครับ
ครับผม
พอตีดินแล้วเริ่มหว่านได้กี่ตอนยังไงครับสักกี่วันแล้วหว่าน เขาเรียกว่าพันธุ์ข้าว
วัน พันข้าวครับ
ครับ
ก็ประมาณเตรียมตีดินประมาณ5วันฮะประมาณ5 วันเตรียมดินนะครับ
5 วัน อ๋อแล้วก็เริ่มหว่าน
ครับเริ่มหว่าน
ใช้พันธุ์ข้าวไปเยอะไหมครับพี่ชินครับ
พันข้าวก็อยู่ที่ประมาณ2 ถังครึ่งวันนี้
2 ถังครึ่งโอ้โห
ครับ คือใช้หนาหน่อยครับ
ใช้หนาหน่อย
เพราะเราต้องเผื่อนกเผื่อหนูอะไรตรงนี้ฮะต้องเผื่อ
<laughs> เพื่อมอดแมลงศัตรูพืช
ใช่ฮะ ครับผม
แต่พอมันเป็นอย่างนี้เอาปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรใส่ปรากฏว่าต้นมันแข็งแรงใบตั้ง ความเสียหายแทบมองไม่เห็นเลยเนาะ
ครับ
โรคแมลงไม่รบกวน
ไม่รบกวนนะนี่ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยครับยัง
เสียดายเนาะ นี่ยังไม่ฉีดอะไรเลย
เลยครับยังไม่ได้ฉีดเลย
โอ้โห รู้อย่างนี้ใส่สักไม่เกิน2 ถังก็โออยู่เนาะ
ครับ อันนี้เราต้องการปริมาณความหนาแน่นหน่อยฮะเพราะว่า ดิน
คือเราเผื่อว่างั้นเถอะ
คือเราใส่ปุ๋ยปาล์มก่อนเนี่ยดินจะค่อนข้างดี
ดินค่อนข้างดีเลย
ครับ
แล้วเห็นถือต้นข้าวมาทำอะไรครับเนี่ย
จะมาให้ดูว่านี่ครับ
โอ้โห
เกิดจาก
นี่
ที่เราใส่ปุ๋ยปาล์มก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปแอบขโมยถอนของใครมาป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แค่นี้ของเราเองครับของเรา
ถอนจากตรงนี้
ครับของเรานี่แปลเอง
ถอนมาเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยนะ
ถอนเดี๋ยวนี้เลยครับสดๆเลย
แล้วมันได้ขนาดนี้เลยนะพี่ชิน
ครับ
โอ้โหรากนี่มันยาวเป็นคืบเลยเนี่ย
<laughs> คืบกว่าเลยครับ
คืบกว่าด้วย
คืบกว่าครับ
แล้วขาวขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหปกติเราเห็นแต่สั้นๆบานๆ
สั้นๆฮะแล้ว มันบาน
แล้วก็สีแดงๆแสดงว่าดินมันเป็น
ครับรากออกแดงๆดินมันเป็น
กรด
คนกดฮะเป็นกดสูง
เป็นกรด โอ้อาจจะใช้สารเคมีเยอะเกินไป
ใช่ครับ
แต่เราบอกว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราใช้ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
เรา
ใช้ได้บ้าง
ใช้ได้บ้างครับผสมผสาน
ผสมเอา
ผสมผสานนิดหน่อยครับ
ใช่ไหม แต่เราเน้นว่าเราละลด
ครับ
พยายามจะลดมันลง
ครับผม
นะเพื่อหนึ่งคือประคองเรื่องดิน นะทำให้ดินมันโปร่งมันซุย
ครับ
การที่ทำให้ดินมันโปร่งมันซุยรากพืชมันก็จะยาวแบบนี้ได้
ใช่ฮะ
อ๋
แล้วต้นพืชต้นกล้าแข็งแรงด้วยครับแมลงไม่รบกวน
อ โอ้โห ไม่มีเลยนะดูมัน
เพราะว่าใบมันใบ
สวยงามมากเลยอ่ะ
ใบไม่อ่อน
โอ้โห
ถ้าเราใส่ยูเรียเราจะต้อง ฉีดยาบ่อยฉีดยาบ่อยครั้ง
แมลงมันกวน
แมลงมันกวนเพราะใบมันอ่อ้น
โอ ครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่พี่ชินทำมาตอนนี้เนี่ยถามว่ามีคนแถวๆเนี้ยเขามาขอดูขอถามบ้างไหมว่าทำไมข้าวพี่มันสวยมันเขียวใบมันตั้งดีอย่างนี้
ก็มีครับ
มีเหมือนกันเนาะแล้วพี่ชินเล่าเขาบอกเขาว่าไงครับ
มีข้างเคียงข้างบ้าน ก็คุยให้เขาฟังในเรื่องที่เราใช้ปุ๋ยตรงนี้แล้วก็ที่เราทำ ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยสาเหตุที่เราไม่ได้ฉีดยาเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยปลามังกรนะ
โอ้
ทำให้ต้นพืชแข็งแรงข้าวแข็งแรง
โหถามนิดนึงแล้วพี่รู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรได้ไงเนี่ย
ก็ ทางสหกรณ์
สหกรณ์การเกษตรลำลูกกา
ลำลูกกาครับ ลำลูกกาครับผม
โอ้ยยะ
การเกษตรลำลูกกา
อีกแล้วครับท่านโอ้โห
เขาแนะนำให้
จริงๆเลย
ทางสมาชิกนี่ได้ทดลองใช้ครับ พอใช้แล้วก็ได้ผลอย่างที่
แรกๆถามจริงเชื่อไหม
เอา แรกๆเองก็ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
เนาะ
เพราะว่าปุ๋ย
ทุกคนก็คิดเหมือนกัน
อินทรีย์นี่มัน ให้ผลที่
มัน เราเข็ดกันมาแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ
มันช้า
มันช้าฮะ
ขี้เกียจเอาดินมาใส่ดิน
ครับ
แต่จริงถามจริงแล้วทางสหกรณ์เขาได้ข่าวว่าเขามาเชิญไปดูโรงงานด้วยไหมเหรอ
ครับครับ
ได้ไปยัง
ไปครับ
ไปมากี่ครั้งแล้ว
ก็หลายครั้งอยู่ครับ
หลายครั้งอยู่
ครับ
ไปเห็นด้วยสายตาตัวเองพี่ชินคิดยังไงครับโอ้โหกองวัตถุดิบขนาดนี้ระบบการผลิตขนาดนี้
ครับผม
แล้วปุ๋ยที่ได้ออกมาจากแปลงทดลองที่อยู่ในโรงงานที่ทำให้เห็นตอนนั้นคิดยังไงครับเชื่อมาสักกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนครั้งแรกที่ไปเองก็ยัง
50-50 ไหม
50-50 ครับ50-50 คือเรายังไม่ได้ทดลองใช้ฮะ
เออ
50-50
ครับ แล้ว
หลังจากนั้นที่เราเอามาใช้ มันก็ เกือบร้อยแล้วฮะ
เกือบร้อยแล้ว
เกือบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้เป็นไงครับสภาพนี้
ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
โอเคนี่ร้อยไหม
100% 100% แล้วครับ
ร้อยแล้วนะ
ร้อยแล้วครับตอนนี้ร้อยแล้วครับ สุดยอดสุดยอด
เยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่ชินโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังเล่าสู่กันฟังนะฮะโดยฟังเรื่องจริงจากปากจากเซียนเกษตร
สุดยอดครับผม ครับ
เซียนปลูกข้าวกข31ที่ปทุมธานีของเราอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ได้รับคำแนะนำจากสหกรณ์การเกษตร ลำลูกกาปทุมธานีต้องขอบคุณท่านผู้จัดการท่านยงยุทธขอบคุณท่านประธานนะท่านภูสิทธิ์นะฮะแข็งแรงจริงๆโอ้โหสุดยอดมากบริหารงานได้ยอดเยี่ยมและนโยบายต่างๆที่ลงมานี่ชัดเจนต่อเกษตรกรได้ข่าวว่าสหกรณ์เขาบอกว่าเอาไปใช้ก่อน
ครับ ท่านเก่งมากท่านเก่งมากเลย
เกี่ยวข้าวแล้วเข้ามา
ฮะครับเขามีโครงการครับมีโครงการนะครับผม
จริงเลยใช่ไหม เขาคิดดอกเบี้ยไหมถามจริง
ระยะ4 เดือนนี้ฤดูกาลหนึ่งไม่คิดดอกเบี้ย
ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยครับฤดูกาลหนึ่ง
โอ้โห แปลว่าซื้อปุ๋ยสีปลามังกรมาตอนนี้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ไม่ต้องเสียครับ
เอาแล้วแถวนี้เขา
ฤดูกาลหนึ่งเลย
มีที่เหลือๆไหมครับ ผมจะมาทำสักไร่
ไม่มีเลยครับ มีแต่คนจะมาหา
โอ้โห
<laughs> ครับ
เพื่อจะปลูกข้าวไว้กินสักไร่หนึ่ง
อ๋อครับ
แม่เพราะสหกรณ์เขาให้ใช้ปุ๋ยก่อนไง
ครับ
สุดยอดมากอ่ะมาถึงตรงนี้สุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่ชินฝากบอกอะไรไปกับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาข้าวไม่ว่าอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานบอกถ้าคิดว่าเราอยากทำนาแล้วให้ได้ผลผลิตดี
ครับ
มีอะไรอยากแนะนำเป็นพิเศษบ้างครับเชิญครับ
ครับผมก็ อยากแนะนำนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศนะครับ ทำนานะครับ ลองหันกลับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดูนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรนะครับใช้แล้วครับให้ผลผลิตสูงนะครับเพราะว่า ดินเราดีอุดมสมบูรณ์นะครับ ข้าวก็จะอุดมสมบูรณ์มากผลต่อไร่ก็ดีครับ และโรคแมลงก็ไม่รบกวนนะครับ เพราะต้นข้าวจะแกร่งนะครับปราศจากโรคแมลงครับผม
ฟังแล้วไม่ต้องมีคำสรุปใดๆเลยนะครับเพราะนี่คือเรื่องจริงจากปากจากเซียนเกษตรของเราจริงๆท่านผู้ชมครับกับรายการเซียนเกษตรเวลานี้เราต้องการเจ้าหน้าที่ดูแลแปลงปลูกในจังหวัดของท่านถ้าท่านเป็นผู้หนึ่งนะครับที่สนใจในงานการเกษตรแบบนี้และพร้อมที่จะมีเวลา เยี่ยมดูแลแปลงปลูกในพื้นที่จังหวัดของท่านไม่ต้องออกนอกจังหวัดของท่านทำงานอยู่ในพื้นที่ของท่านเนี่ยติดต่อเข้ามาครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะเราอยากจะคุยด้วยเพื่อให้ท่านมาดูแลเรื่องของแปลงเกษตรในจังหวัดของท่านและอย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ101ตำบลนะสามารถที่จะโทรศัพท์กลับเข้ามาทาง call center เราแล้วสอบถามรายละเอียดได้ว่าการที่เราจะเป็นผู้แทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรในพื้นที่101ตำบลโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อน ว่าต้องทำอย่างไรบ้างและอย่าลืมเกษตรกรที่ต้องการใช้ปุ๋ยนะครับ ท่านสามารถสอบถามได้จากสหกรณ์ใกล้บ้านท่านหรือจะเป็นร้านค้าที่มีป้ายโฆษณาตราปลามังกรติดอยู่นั่นคือสถานที่ที่ท่านสามารถซื้อปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรได้เอาละครับวันนี้เวลาทางรายการมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วต้องขอบคุณ เซียนเกษตรตัวจริงของเรานะครับพี่ธีระหิรัญพฤกษาทางรายการขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรฉบับย่อ
อ๋อครับผมครับครับ
ฉบับ5 กิโล
เกือบ 5 กิโล
เผื่อท่านใดเขาบอกว่าอยากจะได้เอาลองไปใช้กับพืชเล็กๆไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ อะไรอะพืชสวนครัวเขา
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช่ครับผมใช้อยู่ประจำ
นี่นะ
เอาหยอดตามผักเพื่อเราปลูกนะฮะ
งามไหม
งามกับงามแล้วดินจะฟู
โอ้โหสุด
ผมใช้อยู่ประจำครับ
เยี่ยมมากๆนี่
ผมปลูกผักกินเลย
เยี่ยมมาก
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณครับพี่วินครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ